กราบสวัสดีนะครับ แฟนเพจและก็ FC ของอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมได้ถือนำเอาของวิเศษเมืองนนท์นะครับโอ้โห จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ อันนี้คือเบอร์หนึ่งเมืองนนท์นะครับ เป็นพระปิดตาที่แพงที่สุดในจังหวัดนนท์นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นี่ครับ นอกจากหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามวัดสะพานสูงนะครับนี่หลวงปู่เอี่ยมนะครับ องค์นี้นะครับ เรียกว่าพิมพ์ว่าวจุฬาใหญ่นะครับ แล้วก็ พิมพ์ว่าวจุฬาใหญ่ แล้วก็ยังเป็นเนื้อทุเรียนกวนนะครับ ย้อนไปถึงประวัติหลวงปู่เล็กน้อยนะครับหลวงปู่เนี่ยเกิดในปีพ.ศ. 2359 นะ 2359 นะครับ เกิดในปีพ.ศ. 2359 แล้วก็มรณภาพไปในปีพ.ศ. 2439 นะครับ ก็ถือได้ว่าท่านเนี่ยเป็นเกจิที่ทันสมัยนะครับ หรือร่วมสมัยกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เพราะหลวงปู่โตเนี่ยเกิดพ.ศ. 2331 นะครับ แล้วก็มรณภาพไปปีพ.ศ. 2415 นะครับ ซึ่งหลวงปู่โตเนี่ยมรณภาพไปก่อนหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย20 กว่าปีนะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นเกจิที่ทันยุคทันสมัยกันนะครับ และหลวงปู่เอี่ยมเองนะครับ ก็ยังมาอยู่ที่วัดกัลยานะครับ เคยมาจำพรรษาอยู่ที่วัดกัลยาด้วยนะครับ มาอยู่ปฏิบัติธรรมถึง 7 พรรษานะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่วัดประยุรวงศ์นะครับ อีก 5 พรรษานะครับ ก่อนจะย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดนวลนรดิศนะครับ อีก 3 พรรษา ถือได้ว่า เป็นเกจิที่อยู่ในแถบของใกล้ๆบริเวณวัดระฆัง ยังไงผมว่าต้องเคยเจอกับขวโตแน่นอนนะครับ เพราะเป็นเกจิที่อยู่ในยุคร่วมสมัยนะครับ ในยุคนั้นนะครับ ก็มีพรรษาที่อ่อนกว่าหลวงปู่โตนะครับ แล้วก็เป็นเกจิที่ทันยุคกันครับ ผมคิดว่ายังไงทันแน่นอน แต่ไม่มีบันทึกจารึกไว้นะครับ ก็คิดว่าเหมือนกับอยู่ใกล้ๆวัดอะยังไงก็ต้องไปหากันนะครับ เหมือนกับเราไปเรียนวิชากับต่างๆนะแต่บางคนบอกว่าหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเคยมาร่ำเรียนวิชากับหลวงปู่โต บางคนว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็บางคนบอกว่าท่านไปเรียนวิชามาจากเขมรนะก็ว่า ก็ถือได้ว่าจะเรียนกับใครก็ไม่สำคัญนะครับสำคัญที่ว่าท่านคือสุดยอดนะครับ ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน ลูกๆหลานๆปัจจุบันนี้ก็ยังเคารพและสักการะบูชาท่านไม่เสื่อมคลายนะครับ เนื่องจากว่า 1 ใน 9 รูปเหมือนนะครับ รูปเหมือนนะครับ หน้า โบสถ์นะครับ ไปดูได้เลยนะครับรูปเหมือนรูปนั้นนะครับสร้างหลังจากที่หลวงปู่มรณภาพเนี่ยราวๆ2ปีนะครับไม่ใช่ปีพ.ศ. 2480อย่างที่ด้านล่างพ.ศ.เขียนนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นปีที่สร้างโบสถ์ขึ้นมานะครับแต่รูปเหมือนนั้นสร้างจากหลวงปู่ เสียไปแล้วนะครับ ราวๆ2ปีก็คือ2441นะครับเพราะว่าหลวงปู่เสียเนี่ย2439เขาสร้างหลังจากที่หลวงปู่เสียไป2ปีคือ2441นะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นสุดยอดนะครับเกจิที่เข้มขลังขมังเวทนะครับตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันและผมเองเนี่ย ผมศรัทธาหลวงปู่มากผมบอกเลย เพราะว่าผมเนี่ยครอบครองพระหลวงปู่ค่อนข้างที่จะเยอะพอควรคนหนึ่งเลยนะครับในประเทศไทยผมพูดอย่างนี้เลยนะเพราะว่าผมเองเนี่ยผมชอบนะครับหลวงปู่ มากๆแล้วก็เวลาผมไปบนบานศาลกล่าวต่างๆนะครับก็สำลิดผลเพราะว่าท่านลองไปขอนะครับลองไปขอดูหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับเพราะว่า ผมเองเนี่ยผมทุกวันนี้ก็สวดคาถาโสรสมงคลเนี่ยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งก็3จบทุกวันชินบัญชรเสร็จแล้วก็มาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันแล้วก็ต่อมาก็มาหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับโสรสมงคลเนี่ย3จบนะครับก็สวดทุกวัน ก็เป็น คาถาที่ สุดยอดคาถาบทนี้ก็ยังนำไป ทำน้ำมนต์ได้นะครับมาดื่มมาปะพรมหน้า หาบของขายหรือว่าอะไรก็ปะพรมของขายที่จะขายค้าขายก็ถือว่าสุดยอดนะครับก็นำน้ำมนต์ที่เราทำจากคาถาโสรสเนี่ยไปปะพรมได้นะ ก็ วันนี้นะครับมาคุยกันถึง พิมพ์ทรงแล้วก็ ว่า พระหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย เป็นยังไงนะครับเรามาดูพิมพ์ทรงกันไปพร้อมเพรียงกันนะครับคำว่าว่าวจุฬาใหญ่คืออะไรเห็นไหมครับ มือเป็นมือเลยเนี่ยมีร่องมืออยู่เนี่ยผมจะเอาองค์ผมเนี่ยผมมีอยู่องค์หนึ่งคือองค์นี้เลยนี่องค์นี้ ที่ผมห่วงมากๆนะครับ เป็นองค์ อ้วนลอยฟ้าแล้วกันนะครับเป็นองค์ชื่อองค์ว่าอ้วนลอยฟ้านะครับองค์ลอยฟ้า นะครับ เพราะว่า มีคนมาบุกเยอะมากบอกเลยนะครับแต่ผมก็ ยังไม่ได้แบ่งให้เช่าบูชาไปนะครับยังอยู่ในความครอบครองของผมอยู่นะครับเพราะว่าถ้าแบ่งให้ไปแล้วองค์นี้ก็คือชื่อองค์ลอยฟ้า ก็คงเหมือนกับ ขายตัวเองไปด้วยนะครับผมก็เลยยังขอไว้ เก็บไว้อยู่ในความครอบครองแต่ถ้าท่านใดใจถึงนี่ก็ลองบุกดูนะครับถ้าเผื่อว่าใจถึงนะ ก็ต้องกินดีหมีมาอะไรเงี้ยนะครับนี่เห็นไหมก็เทียบกันกับองค์ที่ผมเนี่ยก็คือเป็นพิมพ์ว่าวจุฬาใหญ่ทั้งคู่นะครับเห็นไหมครับ เห็นปะ ก็อยู่ใน พระที่ใช้แล้วก็พระที่ไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยองค์เนี้ยองค์ผมเนี่ยคือองค์อ้วนลอยฟ้าองค์ลอยฟ้าเนี่ยก็เป็นพระองค์ที่สวยนะครับ ส่วนองค์เนี้ยก็พอสวย องค์นี้ก็เป็นของผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ในวงการพระพระหมอดอยู่ในวงการพระตั้งแต่ผมเด็กๆผมโตมาเนี่ยก็เห็นชื่อเสียงของแกแล้วนะครับก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับที่ สุดยอดเลยนะครับเป็นผู้บัญชาการเลยบอกงี้นะเป็นผู้บัญชาการนะครับก็ ถือว่าเป็นองค์ตำนานอีกหนึ่งองค์นะองค์นี้นะครับเห็นไหมครับ จะเห็นเลยได้ว่าเนี่ยมือเป็นมือเลยนะครับแล้วตรงเนี้ย เดี๋ยวผมเทียบให้ดูสององค์เลยนะตรงเนี้ยแขนฝั่งเนี้ยจะสุดๆหน่อยเห็นไหมเนี่ยแขนฝั่งนี้ก็จะสุดๆส่วนแขนฝั่งเนี้ยนี่ขนาดสึกนะฝั่งนี้ยังสูงฝั่งนี้ยังสูงเห็นไหม ท้องเป็นท้องเลยอันนี้แบนเรียบไปเลยส่วนอันเนี้ย เนี่ยโหเพื่อนๆที่โชคดีมากเลยนะ ได้เห็นพร้อมกันสององค์เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะถ้าเป็นเนื้อทุเรียนกวนเนี่ยแม้แต่นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยอย่าง ป๋าพยัคฆ์คำพันธ์เนี่ยยังเอ่ยปากเลยนะครับว่าตั้งแต่ป๋าเล่นพระเนี่ยเท่าที่พบเห็นและนับได้นะครับ6องค์ไม่เกิน 6-7 องค์ไม่ถึง10องค์ ถ้าเป็นพิมพ์ ว่าวจุฬาใหญ่นะไอ้อย่างนี้คือเรียกว่าวจุฬาใหญ่เดี๋ยวผมจะมาสรุปท้ายให้เพื่อนฟังว่าว่าวจุฬาใหญ่แยกยังไง พิมพ์ว่าวจุฬาใหญ่เนี่ย ป๋าพบเจอไม่เกิน 6-7 องค์นะครับเท่าที่นับได้แล้วก็เห็นในหนังสือเนี่ยนะที่แท้ดูง่ายนะครับไม่เกินเท่านี้นะเพื่อนๆคิดว่าหายากขนาดไหน จะบอกได้ว่าหายากกว่าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันอีก พิมพ์ใหญ่หลังแบบนะองค์นี้ต้องเทียบกับพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะ หาได้ยากกว่าปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์ใหญ่หลังแบบอีกเพราะปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์ใหญ่หลังแบบเนี่ยเฉพาะที่นับได้หนังสือเนี่ยไม่ต่ำจาก 15-20 องค์ที่เห็นในหนังสือตั้งแต่โบราณเลยนะแต่ปิดตาว่าวจุฬาใหญ่วัดพันสูงเนี่ย มีไม่เกิน ไม่ถึง10องค์ 6-7 องค์เท่าที่นับได้นะ ตอนนี้อยู่ในกับผมเนี่ยก็2องค์แล้วโอ้โหนะครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของสุดยอดจริงๆนะครับที่ ได้ ครอบครอง พระ ชุดนี้นะครับ เห็นไหมครับอย่างที่บอกเนี่ยตรงมือตรงเนี้ยจะต่ำๆแล้วจะสุดๆหน่อยนะครับเนี่ยตรงนี้เขาจะเห็นร่องมือร่องมือที่ปิดหน้าเนี่ยเขาไม่ได้ปิดไปที่อย่างนี้นะแต่เขาปิดมาระหว่างมือกับคิ้วเนี่ยปิดอย่างเงี้ยนะครับและคางข้างๆเนี่ยมันจะอูมๆเหมือนกับคนเป็นคางทูมตรงเนี้ยจะมีแบบเหมือนกับเหนียงคอเนี่ยตรงเนี้ยครับเหมือนจะมีคอเนี่ย มือจะอูมๆเหมือนมีคอแล้วพระมีหูเห็นไหมหากองค์นี้ที่สึกองค์เนี้ยสึกหน่อยเนี่ยสึกจากการใช้องค์นี้มีหูเลยเห็นไหม มันเป็นอะไรที่ยากมากนะและเนื้อทุเรียนกวนคืออะไรเดี๋ยวผมจะคือซูมภาพให้ดูสององค์เลยนี่ นะครับ องค์นี้องค์ว่าลอยฟ้าองค์นี้องค์ของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเรียกว่าองค์ผู้บัญชาการแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นองค์ตำนานนะครับองค์นี้นะครับตำนานอยู่ในความครอบครองของท่าน มานมนานมากๆนะผมก็ได้มีโอกาสมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นพร้อมเพรียงกันถึง2องค์ นะครับนี่องค์นี้ยังมีลัก ตัวเดียวของลักที่ลงตะกรุดแต่แตกเป็นใยๆยิบยิบยับยับนะครับเห็นไหม นี่เหมือนกันนี่มีร่องรอยของความเก่านี่มีร่องรอยของความเก่าเห็นไหมเนี่ย อันนี้เขาเรียกเนื้อทุเรียนกวนเห็นไหมครับมองเนี่ยครับ แค่มองอย่างเงี้ยยังเห็นเหมือนทุเรียนกวนเลยเห็นไหมอ่ะเรามาพลิกหลังดูอ่ะพร้อมเพรียงกันเลย นี่ เห็นไหม นี่โอ้โหสุดยอดเห็นไหม นี่ เห็นไหม ว่าพระเนี่ย เขาจะแบบหลังจะตรงๆแต่อันเนี้ยเหมือนกับตอนยกมามันจะงุ้มๆหน่อยนะครับแต่องค์เนี้ยคอเป็นคอเลยเห็นไหมนี่คอเป็นคอเห็นไหม พระพิมพ์เดียวกันนะครับเห็นไหมครับ แขนเป็นแขนคอเป็นคอหลังเนี่ยเห็นไหม มีการปิของธรรมชาติความเก่าโอ้โหเนื้อหนังมังสาของปิดตานะครับสุดยอดจริงๆนะทั้งคู่นะ คู่นี้นะคุยไม่รู้เรื่องนะผมบอกเลยว่า ใครมีมาให้ผมเช่าบูชาเนี่ยหลัก10ล้านถ้าเป็นพิมพ์เนี้ยผมรับสตาร์ทให้หลัก10ล้านนะเอามาให้ผมได้นะหลักองค์ละ10ล้านนะสวยๆ ผมมีให้มากกว่านั้นถ้าผมถูกใจนะครับหลายๆหลักเกินนั้นก็ไม่เป็นไรขอให้ถูกใจในสิ่งที่ผมพูดไปนะครับผมเอาจริงแล้วก็ผมก็รับผิดชอบทุกคำพูดนะเพื่อนบอกเอ้ยผมเจอมาเอามาให้ผมดูได้เลยมาเลยครับถ้าเป็นว่าวจุฬาใหญ่สตาร์ทให้ที่ 10M ทุกคนนะ เห็นไหมครับ นี่คอเป็นคอเลย เราเอี้ยวซ้ายองค์นี้ดูก่อนนะเอี้ยวซ้ายองค์นี้ดูเห็นไหมเราเอี้ยวพร้อมกันเลย เอี้ยวดูทีองค์ก็ได้เอี้ยวดูทีองค์เห็นไหม นี่ จะมีประกบเห็นไหมครับลงมาด้านล่างเห็นไหม คืออย่างที่ผมบอกนะครับคือประกบมาเนี่ย ด้านล่างข้างล่างบางข้างบนจะหนา ข้างล่างฝาหลังหนาเนี่ยข้างบนจะบาง ข้างบนบางเนี่ยฝาหลังข้างล่างจะหนาตรงนี้จะบางข้างหน้าจะบางข้างบนจะหนา นะครับเห็นไหม อ่ะมาเอี้ยวดูข้างนี้ เห็นไหม เห็นไหมจะแตกต่างกับพิมพ์ พวกตะภาพพวกชะลูดเพราะว่าพระเขาก็จะค่อนข้างหนา เห็นไหมมีฝุ่นความเก่ามีหูนี่มือปิดที่ใบหน้าเห็นไหมมือเป็นมือเลย เนี่ยแล้วก็มีเส้นมีบล็อกประกบนะว่าจุฬาก็มีบล็อกประกบเหมือนกับพวกพิมพ์ชะลูดพิมพ์ว่า ตะภาพอะไรเงี้ยมีหมดนะครับเห็นไหม ด้านล่างเนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นพิมพ์ชะลูดเขาจะบางแต่ถ้าเป็นพิมพ์ว่าจุฬาเนี่ยพระเขาจะหนาหนามากเลยเห็นไหมหนาแบบ หนามากเลยเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าหนามากเห็นไหม อันเนี้ยเป็นองค์ลอยฟ้า นะครับอันนี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมมานำเสนอมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาพร้อมเพรียงกันนะครับ เห็นไหมครับ เรามาพลิกอันนี้เห็นไหม นี่ อันนี้จะเห็นเลยว่า พระเนี่ยก็ยังสมบูรณ์มากๆเห็นไหม เส้นบังคับพิมพ์ข้างบนหนาเนี่ยข้างล่างจะบางเห็นไหมมันจะลงมานี่เลยแล้วก็ลงมานี่เห็นไหมข้างล่างจะบาง ฝาหลังจะหนา ถ้าข้างหน้าบางฝาหลังจะหนาข้างบนจะบางเห็นไหมฝาหลังจะหนากว่าข้างบนเห็นไหม เป็นทุกองค์นะพลิกมาด้านนี้ นี่เห็นไหม เห็นไหม มานี่เลยลอยมานี่แล้วก็มาวิ่งมานี่เห็นไหมข้างบนหนาข้างล่างจะบางส่วนข้างหลังถ้าข้างหลังหนาข้างบนจะบางนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็การดูพระของผมเนี่ยก็เน้นไปที่การดูพิมพ์ทรงเป็นหัวใจสำคัญแล้วก็เนื้อเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าเนื้อหนึ่งเนื้อ A เนื้อเนี่ยเขาจะคล้ายๆกับพระหลวงพ่อแก้ววัดคือวันเลยผมยังมีความรู้สึกเลยว่า เคยคุยกับคุณอาเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เขาเล่นเนื้อผงคุกลักเนี่ยคุณอาเจ้าของพระองค์นี้นะเจ้าของพระองค์นี้นะครับองค์เนี้ยเนี่ย ก็ยังถามเลยว่าไม่รู้ว่าตอนทำเนี่ย หลวงปู่เอี่ยมวัดพานสูงนั่งอยู่หลวงพ่อแก้วหรือเปล่า เพราะเนื้อเนี่ยเหมือนกันมากนะผมแอบสงสัยนะผมก็ยังพูดกับรุ่นพี่ ที่เคยคุยนะครับว่า ไม่รู้นะครับว่า ตอนที่หลวงปู่ท่านทำเนี่ยท่านได้นั่งอยู่ด้วยกันหรือเปล่าเพราะเนื้อเนี่ยโหอย่างกับพิมพ์หลังแบบยังไงอย่างนั้นเลยอย่างกับพวกพิมพ์ใหญ่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ แต่พระเนี่ยมีความถามผมว่าความหายากนะ ผมว่าหายากกว่าหลวงพ่อแก้วท่านว่าหลวงพ่อแก้วหายากไหมแต่หลวงปู่เอี่ยมวัดพานสูงหายากกว่าผมบอกเลยเพราะขนาดผมเองแล้วก็ที่พบเห็นในหนังสือพระแล้วก็ที่คุยจากท่านนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยป่าพยัคฆ์คำพันธ์ก็ยังบอกว่า ความหายากเนี่ย ป่าให้ระดับร้อยนะครับความหายากอย่างพระอื่นๆเนี่ยเราก็ยังเลือกซื้อได้นะครับแต่หลวงปู่เอี่ยมพระพานสูงพิมพ์ว่าวจุฬาใหญ่เนื้อทุเรียนกวน ไม่มีให้เลือกนะครับ ไม่มีพระให้เลือกท่านหาแท้ๆให้ได้ก่อน ส่วนตัวผมเองเนี่ย ที่ผมเห็นเนี่ย ที่ผมเห็นนะ เห็นเองนะฮะมาราวๆ5องค์ ที่เห็นนะครับที่พบเจอนะราวๆ5องค์ นะครับ ก็ถือว่าได้ว่าสุดยอดนะครับเป็นพระสุดยอดในตำนานนะครับ ก็วันนี้นะครับ เรื่องเล่า ยังไม่จบเท่านี้ เรื่องเล่าเนี่ยในตำนานเนี่ยเขาบอกว่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ท่านเก่งมากในเรื่องเกี่ยวกับพวกคาถาอาคมรวมถึง เรื่องของวิเศษ ที่มาเป็นส่วนผสมใน เนื้อหามวลสารของพระปิดตาท่านเนี่ยท่านไปหาไปธุดงค์มาหามาตามปงตามป่าตามเขาลำเนาไพรในประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับเขาบอกงี้ ผมเข้าใจว่านะครับในส่วนผสมของพระปิดตาชุดแรกๆชุดนี้ น่าจะมีดอกไม้มงคลเปลือกไม้มงคลรวมถึงผงคุกลักต่างๆผล สิ่งมงคลต่างๆที่ท่านได้สร้างเนี่ยที่มีส่วนผสมในพระปิดตาเนี่ย ถือล้วนแล้วแต่เป็นความมงคลทั้งนั้นครับที่ท่านได้สร้างมาให้พวกลูกๆหลานๆของท่านหรือผู้ที่ศรัทธาท่านเนี่ยใช้ นะครับ ผมเองนะครับ ตั้งแต่ที่ได้มา เล่นหาพระหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ย ชีวิตผมก็เปลี่ยนขึ้นเรื่อยๆและผมเองนะครับผมก็ยังศรัทธาท่านมากๆนะครับรวมถึง ผมเนี่ย จากคนที่ ไม่เคยเชื่อ ว่า ท่องมนต์ท่องคาถาทุกวันแล้วจะดีแต่ได้ตั้งแต่ผมได้มารู้จักคาถาโสรสมหามงคลเนี่ยก็ทำให้ชีวิตผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผมก็นับถือหลวงปู่มากๆนะครับ ถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ย เขาบอกว่า พระปิดตา วัดสะพานสูงเนี่ย ถือว่าเป็น สุดยอดของสุดยอดนะครับเขาบอกว่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ได้ไม่ยอมนะถ้าถามคนนนทบุรีเขาบอกว่านี่คือเบอร์หนึ่งเมืองนนท์ของจริงนะครับ และ มีเรื่องเล่าอีกว่า ในสมัยที่หลวงปู่เอี่ยมได้มรณภาพลงไปแล้วนะครับ เขาบอกว่า อันนี้ก็คือผมก็ฟังมาจากผู้ใหญ่นะโบราณนะ เขาบอกว่าห้องน้ำเนี่ย มี3ห้อง1คือ ห้องของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง2เนี่ยคือห้องของหลวงปู่กิน นะครับ และ3ห้องเนี่ยห้องของพระอาจารย์ในยุคนั้นนี่แหละ แต่ ไฟเนี่ยได้ไหม้นะครับใน2ห้อง แต่เว้นห้องกลางไว้เพื่อนๆว่ามันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อไหมล่ะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอในสมัยนั้น ก็ต่างพากัน ไปนำไม้ที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ย มากราบบูชา บ้างบางคนบอกว่านำไปแกะเป็นพระปิดตามาห้อยกัน นะครับเหมือนกับไฟไหม้เป็นตัวยูอะและตรงกลางเนี่ยไม่ไหม้ไฟ เป็นห้องที่หลวงปู่เอี่ยมใช้ใน สมัยโบราณ เพื่อนๆคิดดูนะครับ ดังคำพูดที่ผมพูดเนี่ยแม้กระทั่งความขลังของ ห้องน้ำที่หลวงปู่เคยเข้าเนี่ย ยังมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ แม้แต่หลวงปู่ล่วงลับดับขันไปแล้ว คาถาอาคมที่หลวงปู่ได้ทิ้งไว้ให้มันก็ไม่เคยเสื่อมคลายเลยนะครับ เพราะว่า สิ่งต่างๆที่หลวงปู่ได้ สร้าง และ ทำให้คนเลื่อมใสศรัทธา จนทุกวันนี้นะครับวัดวาอารามวัดสะพานสูงก็ สวยสดงดงามนะครับ หลังจากที่หลวงปู่ ล่วงลับไปแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยปีนะ ถ้านับกันเนี่ย นะครับพ.ศ. 2439เนี่ยมรณภาพ100 กว่าปีมาแล้ว ก็ ตั้งแต่ที่หลวงปู่เอี่ยมล่วงลับดับขันไปแล้วเนี่ย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตั้งแต่พ.ศ. 2439เนี่ยวันมรณภาพท่านเนี่ย ปัจจุบันนี้จนถึง2564เนี่ยพ.ศ. 2564เนี่ย125 ปีมาแล้ว125 ปีผ่านมาแล้ว ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่เนิ่นนานและก็ยาวนานมา100 กว่าปีแล้วนะครับ แต่คาถาอาคมความศักดิ์สิทธิ์ของพระหลวงปู่เอี่ยม ที่ได้ทิ้งไว้ให้ลูกหลาน อย่างผมเนี่ยมิเสื่อมคลายจริงๆ ผมยังคงศรัทธาแม้ผมไม่ได้เกิดมาในทันในยุคนั้น แต่ผมก็ยังเดินหน้าในความศรัทธาไปกราบสักการะบูชาหลวงปู่อยู่เนืองๆ ผมบอกท่านผู้ชมที่ชมทางบ้านเลยนะครับ ว่าท่านที่อยากจะ ขออะไรก็ตามแต่จะบนบานศาลกล่าวอะไรก็ตามแต่นะครับ ท่านมาบนข้าวตอกดอกไม้ที่วัดสะพานสูงเนี่ย ผมบอกเลยนะครับสุดยอดมาให้หลวงปู่เลยและหลวงปู่ก็จะให้กลับท่านเอง ผมบนประจำนะหัวหมูบ้างไข่ต้มบ้างผ้าไตรจีวรบ้างถวายหลวงปู่อยู่ตลอดนะครับก็ไปถวายอยู่เป็นประจำต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือผมเนี่ย สวดมนต์คาถา โสรสมงคลของหลวงปู่เนี่ยอยู่ตลอดทุกวันอยู่แล้วนะครับก็เหมือนกับว่าคาถาหลวงปู่อยู่ในตัวผมตลอดอยู่แล้วนะครับ ก็ เป็นรูปเหมือน1ใน9ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังขมังเวทนะครับ หวังว่าอย่างยิ่งถ้า วันนี้ การพูดคุยกับผมวันนี้ได้ออกไป เพื่อนๆก็จะรักหลวงปู่เช่นเดียวกับผม ครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้พิมพ์ทรงพอสังเขปนะครับแล้วก็ผมได้นำพระเครื่องของหลวงปู่เนี่ย ได้ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นเนื้อพิมพ์ว่าวจุฬาใหญ่เนื้อทุเรียนกวนถึง2องค์การที่2องค์นี้มาอยู่คู่กันเนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่มาแบบที่ยากมากๆนะครับว่าจะหาองค์หนึ่งที่แท้ๆเนี่ยหาให้ได้ก่อน แม้แต่ป่าพยัคฆ์คำพันธ์ยังบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่หายากมากเขาบอกอ้วนเอ้ยลูก แค่ได้พบเห็นเนี่ย พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงเนี่ย แค่ได้พบเห็นของแท้ๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นมงคลแล้วเป็นมงคลชีวิตแล้ว แม้แต่ป๋าพยัคฆ์คำพันธ์ท่านยังเอ่ยปากแบบนี้เลยนะครับ แค่ได้พบเห็นของแท้ๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นมงคลของชีวิตแล้ว วันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับในค่ำคืนนี้ ก็ถ้าเผื่อว่าเพื่อนท่านใดมีพระเครื่อง ของหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้ที่ท่านเห็นแบบนี้นะผมรับเช่าองค์ละ10 ล้านขึ้นนะครับ ถ้ามีแบบนี้นะรับเช่าองค์ละ10 ล้านขึ้นว่าวจุฬาใหญ่พิมพ์ ว่าวจุฬาใหญ่เนื้อทุเรียนกวนนะครับของดีเมืองนนท์เบอร์1เมืองนนท์นะครับก็เดินทางมาให้ผมเช่าบูชาได้นะครับทุกวันอาทิตย์แรกของเดือนและอาทิตย์ที่3ของเดือนที่ร้านคุ้มครองสาขาจังหวัดนนทบุรีนะครับ อยู่ตรงข้ามกับ ร้านอาหารเสน่ห์ปลายจวักร้านผมเดินทางมาง่ายอยู่ใกล้ๆกับวงเวียนพระราม 5 ขับรถหน้ามหาลัยราชพฤกษ์นะครับผ่านหน้ามหาลัยมาไม่เกิน300 เมตรร้านผมอยู่ซ้ายมือ หรือจะส่งรูปภาพมาที่ @kunpra99 นะครับ ส่งมาให้ผมดูถ้าผมชอบผมติดต่อไปหาท่านทันทีอย่าลืมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับถ้าผมถูกใจผมไปหาท่านทุกที่ ที่ผมจะเช่าหานะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามผมทุกช่องทางนะครับไม่ว่าเป็น YouTube อ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครองแล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมครับอ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครองเพจ Facebook ร้านคุณพระคุ้มครองบายอ้วนลอยฟ้านะครับเข้าไปติดตามกันนะครับเรามีการอัปเดตนะครับสิ่งต่างๆข้อมูลความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องทุกวันนะครับท่านไม่เบื่อแน่นอนครับผม วันนี้ก่อนจากกันในค่ำคืนนี้ครับก็ลากันด้วยนะครับ คาถาโสรสมหามงคลนะครับของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามแห่งวัดสะพานสูงนะครับก็ว่าด้วยว่าโสรสะมังคลังเจวะนวะโลกุตระธรรมตาจาตาโลจมหาทีปาปัญจพุทธามหามุนีเตปิตกะธรรมคันธาชกามาวจราตถาปัญจทัสสะกเวสัจจังทัสสมังศีลเมวจะเตระสะทุตังคาจะปริหารัญจะทวาทัสสะ เอกะเมรุจะสุราธะทเวจันทังสุริยังสคาสะโพชนังคาเจวะ จุลสะจักรวดีจะเอกาทัสสะวิษณุราชา สัพเพเทวามังปลายันตุสัพพทาเอเตนะมังคลังเตเชนะสัพพะโสทีพระวันตะเมนะครับก็คาถาบทนี้นะครับคุ้มครองทุกท่านทุกครัวเรือนที่ได้ดูผมใน วันนี้นะครับก็ขอให้ได้ครอบครองพระหลวงปู่เอี่ยมกันทุกท่านทุกคนเลยคาถาบทนี้ยังสามารถนำไปทำเป็นน้ำมนต์ประพรมของขาขายหรือว่านำไปทำน้ำมนต์มาอาบได้นะครับก็ลองไปท่องไปสวดนะครับจะดีแก่ตัวท่านและครอบครัวนะครับขอให้บารมีหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงคุ้มครองทุกท่านทุกคนครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ FC และแฟนเพจอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ กิจกรรมตรวจเช็คพระฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ ก็มาหาผมได้นะครับอาทิตย์แรกของเดือนนะครับและอาทิตย์ที่3ของเดือนนะครับของทุกๆเดือนนะครับมาพบเจอผมได้นะครับส่วนท่านที่จะมาปะปายนะครับในวันพุธก็สามารถที่จะโทรสอบถามกับทีมงานหรือว่าโทรสอบถามที่ร้านก่อนนะครับว่า พบเจอผมที่ร้านกี่โมงนะครับ ส่วนแฟนเพจที่อยู่ที่บ้านนะครับที่มีแนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านมานะครับก็เรียนเชิญนะครับผมมีให้ 10-20% ทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็ส่วนแฟนเพจที่ ส่ง ไปรษณีย์ให้ผมตรวจเช็คพระนะครับ ผมก็จะพยายามดูให้เรื่อยๆนะครับส่งมาได้เลยนะครับผมจะมี ที่อยู่ด้านล่างนะครับขึ้นไว้ให้ท่านนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับถ้าท่านแนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านมาผมมีให้ท่าน 10-20% มากันเยอะๆนะครับ ผมอ้วนลอยฟ้ารอต้อนรับท่านอยู่นะครับ กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับ